ถ้าเดม วันนี้จะมาผสมเกสรนะครับ ตัวนี้เป็น อ่ายิมโน kingkong นะครับโคน kingkong วันนี้ ออกมาสามดอกแล้ว น่าจะบานเป็นวันที่สามแล้วมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าดูทรงใบเหมือนเขาแบบ เริ่มเหมือนจะเหี่ยวๆนิดนึงละ ก็วันนี้ จะผสมกับ เตรียมเครื่องมือเรียบร้อย แล้วก็ จะผสมนะครับกับเกสรของพวก แอล บี นะครับ ผมจะลอง จะลองผสม ดอกละ ดอกละแบบ อ่าเขาเรียกว่าไง เกสรตัวผู้คนละต้นกันเลย ดูว่าถ้าเกิดว่าติดฝักเงี้ยแล้วลูกเขาจะออกมา หน้าตาประมาณไหนอะไรเงี้ย อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบข้ามสายพันธุ์แล้วก็ เอ้ยมันมันมันไม่เชิงว่าข้ามสายพันธุ์แต่ว่ามันเป็นแบบ ข้ามโคนข้ามอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูอีกทีเนาะ เดี๋ยวตอนทำเสร็จ ไปลุยกันเลย นี่ครับ อนาถ เกสรตัวเมีย ไปด้วยกันเลย เรียบร้อย ไอ้นี่ได้ ปาดได้ นี่ปาดได้ แต่นี่ เรียบร้อยครับ เนี่ย หลายครั้งแล้วเนี่ย โอ้ย ปี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สองดอกสรุป อีกดอกหนึ่ง หายจ้อย เรียบร้อย ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยว ไปเก็บ ใส่หมวกให้น้องก่อน เรียบร้อย เอาไปเก็บก่อน เรียบร้อย รอลุ้นแล้วกันครับว่าจะติดฝักหรือเปล่า